ไม่ครับแกบอกว่าไปแล้วไม่ค่อยชวนแกแกเลยเลี้ยงได้ ไปบำเพ็ญก่อนเลยไปอาจารย์ไป
คนละกี่ไม้
อาจารย์ไป
ไอ้นายไอ้นายไปไหนอ่ะไอ้นายมาดิน้องนาย
ไอ้ยี่นายหายเลยเอายี่นี่
น้องน้องมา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 
ไอ้นายอยู่นี่
ไปไหนไปกันไม่ลั่นดิ
คนละกี่ไม้ครับบอล
ไปเนาะไปไปไปเดี๋ยวไปด้วยกันไปไปกันหมดนี่แหละไป
เมื่อกี้เมื่อกี้สนุกแล้วนี่เครียดต่อ
หลงคนละกี่ไม้
แต่ก็อย่างน้อยกูไหวนายสองคนก็ได้อ่ะผู้ถูกกระทำไปบ้าง
ตอนนี้แก๊งเราทดทดทดสอบสังคมอยู่ด้วยเรามายืนสบาย
ใคร ยังไม่มาสภาบ้างนะ
ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง ออกออกออกก่อนได้ป่ะคนโกอ่ะ
ไอ้นายร้องไห้ปากคอเลย
อะไรร้องไห้
เว้ยทำเก่งก็เหนื่อยอย่าโดนเอาเปรียบ
บอลเราคุยรอเลยไหมล่ะว่าโดนอะไร บอลเราคุยรอเลย
เออบอสบอสคุยคุยรอเลย
โดนไอ้ตีเอาเปรียบตลอดกูทำเก่งก็เหนื่อย ครับพี่ว่าไงครับ
พอดี MKK เขาแจ้งมาครับว่าพวกเราไปแทงเขาเนื่องจากเหตุอะไรครับ story ยังไม่มี
มีหลักฐานป่ะครับ
อ่ะมีไหมหลักฐาน
ขอดูหน่อยได้ไหม
ลุงแทงได้ไงแต่พี่เห็นประกาศจากหมออยู่นะ
มันอาจจะโดนรถชนตายเปล่า
ครูดาวครับเห็นจากครูดาว
อ๋อเห็นจากครูดาวใช่ไหมครูดาว
หมอครับต้องถามนะครับมีมีศพมังกี้คิงอยู่ที่ไหนบ้างครับที่เอาไปโรงพยาบาลที่ประกาศขึ้นมาเนี่ยคือไง เจอศพจากไหนอะ MKK อะ
หมอเขาเห็นเราตอนแทงเปล่าถ้าไม่เห็นก็
ศพ MKK อะครับ
เนียนได้อยู่นะ
ที่ไปอยู่โรงพยาบาลได้ไง
อ่าพี่ก๊อฟครับหมอหมอไปขอศพครับที่คาสิโน lk เป็นคนหลุด
หมอไม่เห็นว่าเราแทง
ไม่
แล้วหมอเห็นตอนตอนแทงไหมครับว่าใครเป็นคนแทงอ่ะ
ไม่เห็นครับแต่ว่ามีการกักศพกันหมอก็ขอทำหน้าที่ตามปกติ
คือพวกผมเห็นเขานอนตายอยู่แล้วไงผมก็เลยเดินไป
เดินไปแพร่มเดินไปแพร่ม
เดินแพร่มแบบ
ครับแบบเดินทีเป็นอลิเป็นอลิกันอยู่
ใช่เป็นอลิกันแต่ผมไม่ได้เป็นคนพวกผมไม่ได้แทงเขาอยู่แล้ว
ว่าไงครับ LK เขาไม่ได้แทง
มีหลักฐานไหมเอาตามหลักฐานก็ได้ครับถ้าหลักฐานมีผมก็ยอมรับอยู่แล้วเอาตามหลักฐานเลย
แล้วแล้วแล้วที่โรงพยาบาลผมโดนแทงครับพี่ก๊อฟ
มีใครเห็นไหมล่ะครับหมอเห็นไหมล่ะ
หมอหมอเห็นไหมครับหมอ
เออเรียนตามตรงเห็นค่ะ
อ่าตามนี้อ่ะนั้น story ที่แทงจากอะไรครับขอถาม
ไม่ชอบขี้หน้าครับ
พี่ว่ามันมันมันง่ายไปหน่อยวะ
ใช่ครับผมไม่ชอบขี้หน้า
ไม่มึงก็บอกไปดิมันเบาเอาเหตุผลดีๆน้องที่มันเบามึงตรงเลเบลอ่ะ
ก็พูดด้วยแล้วไม่คุยอ่ะ ถามไปอะไรก็ไม่ตอบ เดินหนี
ไปแทงเนาะ
ใช่ครับก็หันหน้าหนีไม่ชอบ
อ่าโอเคแล้วพี่จะบอกงี้ครับในกรณีที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยินยอมที่จะเล่น story ด้วยหรือเราเล่น story แล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมเขาพยายามก้มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรดังนั้นการลงมือโดยที่ไม่แบบไม่อย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ค่อยมันเกินเหตุไปหน่อยนะ
เหมือนโดนหักหน้าครับเวลาคุยด้วยแล้วไม่คุยอ่ะ
พี่ว่ามันแล้วแต่มุมมองครับแต่มุมมองคนกลางครับพี่พี่มองว่าเขาแค่ไม่หลีกเลี่ยง story ดังนั้นการที่เขาหลีกเลี่ยง story มันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้น แล้วการที่มึงลงมือแทงโดยที่เขายังไม่ได้มี action อะไรเลยพี่ว่ามันเกินกว่าเหตุดังนั้น LK
อ๋ออ๋อพี่พี่ไอตรงไอตรงหน้าโรงพยาบาลน่ะพี่เขาปัดเกาะกับปัดเกาะเหมือนจะวิ่งมาชนกับพวกผมอะ
พร้อมสู้พร้อมสู้
ใช่ปัดเกาะพร้อมชนเลย
แล้วเขาหยิบอาวุธออกมาแล้วมีการตีแล้วไหมครับ
ผมปัดเกาะมันก็เตรียมตัวแล้วพี่
เขา เขาเขาเขา
ควักไม่ทันครับควักไม่ทันใช้คำว่าควักไม่ทัน
ผมปัดเกาะผมพวกผมก็ใส่ดิรออะไรอะ
พี่ว่าตรงส่วนนั้นมันคนละส่วนนะครับปัดเกาะก็ปัดเกาะปั๊มเพลงก็ปั๊มเพลงเนาะคืออันนี้เราคุยกันถึงท่าทางในการที่เขามีเจตนาในการต่อสู้หรือว่าการสวนเนาะ
ก็ใส่เกาะไงพี่
ใส่
เกาะพี่
บอสผมรีเบรกไว้
เจตนาจะใส่กันอยู่แล้วปะ
จริงครับบอส
ในเขตโรงพยาบาลเลยนะ
นอกโรงพยาบาลแล้ว
นอกเลยพี่นอกเลยพี่เหมือน
โอเค
ฟิวจะเล่นกันอะผมไม่รู้ว่าเขาถือมีดหรือถืออะไรผมมองไม่เห็นหรอกเขาปัดเกาะจะ
เลยอะ
เขาว่ามางั้นนะ
วิ่งมาใส่อะ
เขาว่าเขาว่ามางั้นนะ
อะไรนะพี่ผมปัดเกาะตั้งแต่อยู่ในเขตแล้วนะพี่ปัดเกาะแล้วก็เดินออกไป
ผมเห็นข้างนอกครับพวกผม
ก็ปัดเกาะวิ่งออกไปมันก็มันก็ออกข้างนอกมันก็เห็นเป็นท่าปัดเกาะอยู่
เอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้
ใช่ ครับพี่
พี่พี่ว่าพูดกันไปเสียเวลาเอาง่ายๆครับยังไงสุดท้ายแล้วตอนนี้เริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็ไม่ชัดเจนอยู่ดี พี่ยังเตือนเราหนึ่งครั้งเตือนครั้งนี้ไม่มีอะไรครับมายแหละครั้งที่สองก็จะโดนทำโทษแค่นั้นถ้ายังมีการแทงโดยที่ไม่มีสาเหตุอีก ถือว่าครั้งนี้ก็แค่คิมคิมลากันเฉย
ครับครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับผม
ไปไปไป
ครับพี่ก๊อฟผมครับ
เฮียแก๊งกาก
ไงอะสภาพวกกูร้องสิ
สตินะ
หมดแล้วมาท่ามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไม่ไม่รู้
เจ๊เจ๊เจ้าเจ้า
ใช่ป่ะ
ร้องดิ
ไม่
เออสภาสภา LK ร้องดิ
ทำไมกูไม่เห็นเวลาไอเวลากิจกรรม
ไม่เขาไม่บอก ถ้าถ้าชนะก็มาบอก
สภา LK น้องไอเสี่ยวไอ้
ไปที่ธนาคาร
ก็เริ่มสี่สิบนั่นแหละ
อ่ะมาน้องมาด้วยกันดิเออ
ใครไม่มาเช็คกูไม่รู้นะ
นายนายนาย
กำลังไปกำลังไป
เนี่ย
เอาผ่านอยู่ไหนวะ
วางสองวางสอง
สองอาพาดอาพาดอาพาด
วางหนึ่งวางหนึ่ง
มานั่งได้สองคนคันเนี้ย
หวย
พี่แก้วไปด้วยพี่แก้วพี่แก้ว
บอกเลยดีกว่าไอ้เฮียมันต้องนั่งได้สี่ดิรถมันโง่โง่
วิ่งแจ้งสภาเว้ยนายนายว่าไงวะ
ไม่กราบคุยแล้วพวกเนี้ย
แล้วคือไอ้กอบเพื่อนมึงด้วยไงเขาไม่ทำอะไรหรอกกอบเพื่อน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ให้โอกาสกันอยู่แล้วอย่างนี้อย่างนี้เอาต่อได้ปะ
พอพอแล้วเดี๋ยวครับของโดน เดี๋ยวไม่ได้เล่นกันร้านรอบแล้วเดินไปกันร้านไม่เพราะผมอะแล้วที่แล้วผมก็ท
รู้เรื่องไม่ก็รอบรอบสองบำเพ็ญเฉยๆมั้ง
ำพอแล้วทำมาเป็นทั้งโดนแม่พี่พอแล้วพี่ไม่ได้กันร้านไม่ได้ท
โอเค นะโอเคเราอย่างเงี้ยเนาะไม่ไม่ลงไม่ลงไปเนาะ
โอเคโอเค
เออ